ห้ามซื้อผ่านทางออนไลน์โดยเด็ดขาด และขณะนี้เนี่ยสถานพยาบาลทั้งรัฐและเอกชนมียาตัวนี้อยู่ ท่านไม่จำเป็นจะต้องเสียเงินจำนวนมากไปซื้อทางออนไลน์มาเก็บไว้ อันนี้เป็นอันตรายนะคะ ส่วนในแง่ของสถานพยาบาล ด้วยความที่ยาตัวนี้เป็นยาควบคุมพิเศษ ต้องมีการทำรายงานนะคะ ทุกขั้นตอนมายังสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ท่านนะคะต้องมีหน้าที่ในการควบคุมไม่ให้ยานี้เนี่ยหลุดรั่วไหลนอกระบบ มิฉะนั้นแล้วสถานพยาบาลนั้นก็จะมีความผิดตามพรบยาเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย.ก็จะร่วมกับบก.ปคบ.ดำเนินการสืบสวนจับกุมนะคะ โดยเราขอข้อมูลมาจากองค์การเภสัชกรรม ทั้งนี้ไม่ได้หมายความรวมเฉพาะยาฟาเวียที่ผลิตโดยองค์การเภสัชนะคะ ยาฟาวิพิราเวียอื่นๆนะคะ ที่นำเข้าจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นยาจริงหรือยาปลอมยาลักลอบนำเข้า เราก็จะดำเนินการสืบสวนจับกุม ทั้งนี้ประชาชนนะคะสามารถแจ้งเบาะแสนะคะมาที่อย.นะคะที่สายด่วน 1556 นะคะ หรือว่าทางเว็บไซต์ ทาง Facebook ทาง LINE นะคะ ทุกช่องทาง เราจะดำเนินการสืบสวนจับกุมนะคะ อย่างเข้มข้นนะคะ กับตำรวจต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้บัญชาการฮะในส่วนของ 9 ท่านเนี่ยมีความสัมพันธ์กันยังไงฮะท่าน
คือ9ท่านนะครับเราต้องแบ่งว่าเราลงพื้นที่เนี่ยตั้งแต่เรารับเรื่องมาเราสืบสวนนะครับเราล่อซื้อมาเรื่อยๆนะครับเพื่อที่เราจะหาต้นตอในการเล็ดลอดออกมานะครับเราทำการล่อซื้อจนเราเห็นเป็นโครงข่าย นะครับทั้งหมด9คนเนี่ยก็คือจะแบ่งเป็นกลุ่มก็คือรับโดยตรงมาจากโรงพยาบาลนะครับในราคาหนึ่งแล้วมาปล่อยต่อให้กับ ผู้ขายที่กำไรอีกส่วนหนึ่งและหลังจากนั้นก็จะมาถึง พ่อค้าที่ขายในออนไลน์รายย่อยนะครับก็จะกินส่วนต่างกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ
คำว่ารับมาจากโรงพยาบาลหมายถึงโรงพยาบาลขายให้เหรอครับ
ครับตอนนี้ก็คือแนวทางการสืบสวนพบว่าหลุดรอดมาจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
หมายถึงเป็นการแอบลักลอบนำออกมาจากเจ้าหน้าที่หรือเป็นการขายกันแบบ
ครับ ออกมาจากโรงพยาบาลฮะตรงนี้ครับ
ยังไงด้วยวิธีอะไรอ่ะ
ลักลอบหรือขาย
ขายครับเขาขายโรงพยาบาลขายออกมาครับ
โรงพยาบาลขายให้ในฐานะเป็นคนไปซื้อนะเป็นโรคหรือว่าขายในฐานะรู้จักกัน
ครับ ขายในฐานะคนสนิทกันครับ
ปริมาณมากไหมครับขายแต่ละครั้ง
ตอนนี้ที่เราก็คือเดี๋ยวเราสืบสวนต่อนะครับตอนนี้ที่เราเข้าไปเนี่ยคือที่ผมบอกว่า9หมายจับเนี่ยเราเพ่งเล็งไปกับบุคคลหนึ่งที่พอเราเช็คแล้วเนี่ยปรากฏว่าเขาประกอบ เขาทำงานอยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง นะครับเราก็เลยขอหมายค้นเข้าไปจับกลุ่มด้วยนะครับก็เลยเจอของกลาง
9 คนนี่มีหมอมีพยาบาลมีบุคลากรทางการแพทย์ไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
แล้วคนที่ว่าขายให้เนี่ยเป็นใครอะครับ
ครับ
อะไรครับ
เป็นทำงานอยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งฮะอันนี้ขอ
ก็คือเป็น บุคลากรทางการแพทย์ไหมฮะ
เดี๋ยวขออยู่ในรายการการสืบสวนก่อนครับครับ
เขามีส่วนหน้าที่เกี่ยวข้องกับยาได้ยังไง
ก็เขารับซื้อยาอย่างที่บอกคือ
ไม่ใช่
ครับ
ไอคนที่อยู่ในโรงพยาบาลเอกชนน่ะมีหน้าที่
ครับ
กับยา
เกี่ยวข้องกับยาเนี่ยได้ยังไง
ที่ถูกออกหมายจับใช่ไหมฮะเขา
ใช่ครับ
ตำแหน่ง
รับมาจากโรงพยาบาลเพื่อมาขายต่อเอาตำแหน่ง
ไม่ค่ะเขามีหน้าที่อะไรในโรงพยาบาลทำไมถึงสามารถตัดสต็อกตัวยาใน
ไม่ใช่
ถ้า
โรงพยาบาล
อยู่ฝ่าย
ในตำแหน่งก็คือ
ได้
เภสัชอะไรอย่างเงี้ย
เป็นผู้อำนวยการเหมือนกับ ผู้อำนวยการทั่วไปของโรงพยาบาล
เป็นระดับผู้อำนวยการใช่
ผอ. ฝ่ายอะไรฮะ
ครับผู้เรียกว่าผู้จัดการทั่วไปของโรงพยาบาล
ไหมคะ
ครับ
ผู้จัดการโรงพยาบาล
ครับ
มีหน้าที่ดูแลเรื่องยาเภสัชเหรอ
เขาก็คือที่ผมบอกว่าเขาเห็นส่วนต่างเขาสามารถที่จะเอายามา
ไม่
จาก 1,600
ไม่
ครับ
ท่านผู้กำกับเอาชัดๆผู้จัดการโรงพยาบาลคนนี้มีอำนาจหน้าที่ดูแลเรื่องยาด้วยเหรอ
ไม่มีฮะเขาเอามาเขารู้จักก็คือ เขาไม่มีหน้าที่ดูแลยานะฮะต้องคุณเขาเป็นผู้จัดการทั่วไป
ใช้คำว่าเป็นผู้บริหารโรงพยาบาล
ถูกไหมอาศัยอำนาจในการบริหาร
คนที่เราจับคนนี้ก่อนนะฮะ
อืม
เป็นผู้จัดการทั่วไปของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง การที่เราเข้าไปจับเขาได้เนี่ยเราถึงได้เห็นว่ายาเนี้ย หลุดมาจากโรงพยาบาลไหน
คือพูดง่ายๆคือมีคนในโรงพยาบาล
ใช่ครับ
เป็นคนเอาออกมา
ใช่ครับ
เลยอยากรู้ว่าเขามีตำแหน่งอะไรดูแลเกี่ยวกับ
ก็คือคนนี้คือผู้จัดการโรงพยาบาล
คืออยากทราบว่าอย่างนี้ในมุมสืบสวนเนี่ยการนำยาโดยผู้จัดการออกมาในนี้ครับ
ครับ ครับ
ออกมาในนามส่วนตัวแอบลักลอบมาหรือว่า
ส่วนตัวครับส่วนตัว
ผอ.หรือผู้บริหารสูงสุดของโรงพยาบาลรับทราบการกระทำนี้ด้วย
อันนี้ขอต้องสืบสวนก่อนฮะ
โรงพยาบาลไม่รู้ได้ยังไงในเมื่อยามันออกมาล็อตเดียวจากโรงพยาบาลเดียวใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวกำลังอยู่ในตอนนี้คือเราพบแค่โรงพยาบาลเดียวแต่ต้องขอสืบสวนเพื่อที่จะขยายผลต่อ
โรงพยาบาลเอกชนนั้นอยู่กรุงเทพหรือต่าง
พบโรงพยาบาลเดียวก็คือ 390 นี่ใช่ไหม
โรงพยาบาลอยู่ที่ในกรุงเทพครับ
จังหวัด เบื้องต้น
390 นี่โรงพยาบาลเดียวใช่ไหม
ใช่ครับโรงพยาบาลเดียว
เป็นโรงพยาบาลที่มีเครือไหมครับหรือว่าโดดเดี่ยวๆขึ้นมาเป็นเอกชนเลยครับ
อันนี้